นี่ ตกลงเหรอ
ไอ้ยกเลิกยกเลิก แม่กดตรงอันนี้ที่เขากด แล้วก็ลากลงมา
นี่เหรอ
ทาไปทั่วๆเออ
ทาหลังคาเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ทาบ้านสิ ทำเหมือนกัน
อ่ะ
ลากมา
เย้ ไม่เป็นไรแล้วมันจะมีเสียงแม่เข้าไปไหม
ไม่มี
โอเค เออมันให้ดูเวลาแม่ตรงไหนอะประมาณ15 นาทีแม่จะหยุดเหรอ
นี่ไงดูตรงนี้
อ๋อให้ได้15 นาที ทำไงทีเนี้ย
กดหน้าจอ กดเปิด
เปิดผ้าเหรอ
<laughs>
ไก่ เข้าคอก
กดติ๊กถูก ลากไก่ลงมาแล้ว
แม่เหรอ
เออ
ลากไปไหน
ลากมาลงนี่
มานี่ แล้วทำยังไงเอาอะไรมาอีก
ลากมาให้ครบหกตัว แม่ลากให้มันตรงสิ
แพะ ตายแล้ว
แม่ซื้อมาแค่สามตัวก็ได้
แม่
กดติ๊กถูก กดตรงไก่ ฟาร์มไก่ แล้วก็ลากข้าวลงมา
อันไหนอันไหนคือข้าว
นี่ ลากมาให้อาหารไก่
กินเข้าไป
ทั้งสามตัว
กินเข้าไป กินเข้าไป
แม่ดูด้วยว่าไก่ตัวไหนหิว
พอไหม <laughs> หน้ามันเป็นยังไง มันเป็นยังไงหิว แล้วทำไมไม่กินเนี่ยครบยัง
กดตรงนี้ สองครั้ง
เนี่ย
สองครั้ง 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 สองครั้งรัวๆแม่
เก็บไข่ใส่ตะกร้าเหรอ
นี่ไงแม่ก็ดูที่เขาสอนสิ ใช่ กดติ๊กถูก
เอา อ๋อ เอาแกมีไข่ไหม แกมีไหม เอามาไม่มีเหรอ
มันมีทุกตัว
ฮะ มา
มันมีแม่เนี่ยดู
มาเออ หมดยัง ไปต่อ ใช่ไหม
ใช่
ทำไง ลาดเปลี่ยนข้าวสาลี มีอะไร
กดตรงนั้นตรงแคชเชียร์
เนี่ย
อืม
ซื้อไก่
ซื้อ ซื้อนี้
ต้องซื้ออะไร
ลากลงมา
ลากไปหาไก่เหรอ
ไม่ใช่ ลากวะตรงวางพื้นที่ว่างเปล่าอ่ะ
ไหนคือว่างอ่ะ
แม่ก็ดูซิตรงไหนว่าง แล้วแม่ก็วางตรงนั้น
วางตรงไก่เหรอ
แล้วแต่วางไหนก็วาง ถ้ามันขึ้นสีแดงคือวางไม่ได้ <laughs> บอกว่าถ้าก็สีแดงมันจะวางไม่ได้
อันอ๋อ อ่ะ
แล้วก็รอแล้วกดสองครั้ง
กดเลยเหรอ
อืม
โอ้
ติ๊กถูก กดตรงเตา ลากขนมปังลงมา มันจะเป็นการผลิตขนมปัง สองครั้ง
ก็ต้องกดตรงไหนนี่เหรอ
อืม
โอ้ตายแล้ว เดี๋ยวแม่เจ็บเดี๋ยวแม่จะไปลง YouTube ให้คนดูความปึกของแม่
อืม
แล้วแม่ อันนี้แม่ต้องซื้ออะไรซื้อนี่เหรอ
ใช่
แล้วไปไหน
ลากตรงวางพื้นที่ว่างเปล่า
โอ้ก็วางหมดแล้วนะสู นี่ นี่แม่ใกล้จะเป็นแล้วเกี่ยวข้าวเด้ นี่คุณ
แม่อย่าใช้เพชรเยอะนะ
อ้าวอะไรคือเผ็ดอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
ยังไม่มีเผ็ดเลย
มี
แม่ต้องทำอะไรเนี่ย
แม่ก็อ่านที่เขาให้ดิ
โอ้ย
ไม่ให้ทำอะไร
เปิดเมนูร้านค้าแล้วลากแปลง ใหม่3แปลงลงมาที่ดินของคุณ เปิดแคชเชียร์เหรอ
ว่าไง
เมนูร้านค้าคือแคชเชียร์เหรอ
ใช่
3แปลงเลยนะ แม่ก็วางตัวทีตัวแดนเนาะ สวยไหมเล่า เพาะเม็ดพืช โอเคทำไง เพาะเม็ดพืชเอาพืชมาไหนมาเพาะ
แค่ข้าวโพดข้าวโพด ลากมา
ทำไง อ๋อ ตายแล้ว มันก็ไม่ได้ง่ายเด้อเนาะ แล้วเดินไปไหนน่ะ
กดตรงคน
โอ้สวยนี่ว่า ฉันชื่อโจนพะนะ
ไม่ขาย แม่ห้ามขายให้คนที่มันเดินมาทางฟาร์มนะ มันกดราคาเรา
อ่า เขามาซื้อเหรอ
ใช่เขามาซื้อ
เราไม่ขาย
แต่ ใช่ มันกดราคาเรา แล้วแม่ก็เล่นไปเรื่อยๆเนี่ย ทำอาหารไก่ เอา ชึบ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  แล้วแม่ก็ปลูก
ปลูกเหมือนเดิม
ใช่
จิ้มตรงนี้เหรอ
ไม่ ตรงนู้นที่ว่างๆอ่ะ ลากข้าวออกมา
แน่แม่ทำได้ด้วย
แม่ยังไม่ให้อาหารไก่เลยลากมา
มันไม่ต้องกิน
ให้ทุกตัว แม่ลากลากเอาไม่ต้อง
พอยัง ให้ไปไหน
แล้ว ทำขนมปัง ทำสองอันเลย นั่นแหละถูกต้อง
ไปไหนอีก
มันวางซื้อเอาวางไม่เสร็จ สู้ๆนะ นอนแล้ว
เอ้าแม่ไปต่อไม่ได้เลยโอเค แม่ต้องทำไงต่อบอกแม่ก่อน
แม่ต้องรอ ทุกอย่างมันมีเวลาของมัน
อืมเอาโอเค รอข้อความขึ้นมาเหรอ
รอทุกอย่างทำเสร็จอะ แม่ก็ดูเอาว่ามันกี่นาที
แล้วเลย แม่จะหยุดบันทึกทำไงแม่ไปเล่นไม่เป็นแล้วแม่จะหยุดละ
ก็ต้อง